เขา ลืมคุณไปแล้วหรือยัง จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคำถามของเรานะคะว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ เพื่อเช็คพลังงานกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณและเขากันค่ะ ใบแรกเลยนะคะ คุณกำลังรอการติดต่อกับใครอยู่หรือเปล่าคะ พลังงานหกดาบมันเป็นพลังงานแห่งการ รอคอยนะคะ และ ดีไม่ดีพวกคุณอาจจะอยู่ในจุดของการขาดการติดต่อหรือว่าบล็อกกันไปแล้วก็ได้ นะคะ ตอนนี้เวลานี้ คุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่มีอิทธิพลในใจและความรู้สึกของกับตัวคุณน่ะ นะคะ คุณยังมีการส่อง คุณยังมีการนึกถึง คุณยังมีการเฝ้ารอเขา ถ้าหากว่าพวกคุณบล็อกกันไปแล้ว คุณยังไม่เคยลืมเรื่องของเขาในสักวันเลย ใจของคุณเนี่ยมันยังมีความนึกถึงเรื่องราวของเขาอยู่ ภายนอกของคุณเนี่ยอาจจะดูเหมือนคนที่ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้น ดูเหมือนคนที่เดินไปข้างหน้าได้ แต่ความรู้สึกภายในของคุณเนี่ยมันยังเฝ้ารอคนคนนี้อยู่ ทีนี้นะคะ กลับมาที่คำถามเรานะคะว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง นะคะ ขอดูขอส่องความรู้สึกของเขาหน่อย ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเกี่ยวกับเรื่องของคุณในเวลานี้บ้าง ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น The Devil เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะอยู่ในจุดของคำว่าการจบกันไม่สวย ความรู้สึกของเขา เขาเองก็ยังมีความนึกถึงคุณ นะคะ ตัวคุณเองบางครั้งก็ดูดื้อรั้น และ ดู เหมือนมีความอีโก้ในความรู้สึกเขาเหมือนกันนะ ใจหนึ่งเนี่ยเขายังมีความรู้สึกอยากจะกลับไปพูด กลับไปคุย กลับไปหาคุณ แต่ถามว่าตัวเขาเอง จะกลับไปเลยทันทีไหม พลังงานตรงนี้เฝ้ารอ พลังงานฝั่งเขาเองก็ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ปล่อยให้ทุกอย่างมันสุดแล้วแต่เวรแต่กรรม เขาไม่อยากจะพยายามในความสัมพันธ์ขนาดนั้นค่ะ แต่ถามว่าใจเขาอะอยากจะให้คุณกลับมาไหม อยากกลับมาคุยนะ อยากจะกลับมาเจอ แต่ไม่พยายาม ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่โชคชะตา ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตากำหนด และถ้ากลับมาจริงๆ เขาเองก็ยินดีในการที่จะเจอคุณอีกครั้งค่ะ ตัวเขา รู้สึกยังไงบ้างกับคุณณเวลานี้อีก อืม การที่พวกคุณถอยห่างกันไป การที่พวกคุณเดินออกมาจากกันและกัน มันน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าเข้ามานะ ตัวเขาเองเนี่ย เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไม่ได้จะโอเคนัก แล้วก็รู้ดีว่าตัวคุณเองอาจจะยอมรับไม่ได้ นะคะ เขารู้ในเหตุผลในการเดินออกมาของเขาค่ะ เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคืออะไร นะคะ แต่เขาเองก็รู้สึกอย่างที่บอกค่ะ เด็กถือถ้วยมันเป็นการบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ที่มันผ่านไปอ่ะ มันก็เหนื่อยจริงๆ เขาต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ใหม่ มันเป็นสิ่งที่น่าจะโอเคสำหรับเขามากกว่า แล้วตัวเขาเคยนึกถึงใจคุณบ้างไหม ว่าใจคุณจะรู้สึกจะเจ็บปวดแค่ไหนกับการกระทำของเขา ไพ่มันขึ้นอัศวินเหรียญค่ะ ถ้าถามว่าตัวเขาอ่ะ เขาส่องเขาดูหรือเขาติดตามชีวิตของคุณไหม หมอว่าเขายังติดตามนะ ตัวคุณในเวลานี้ คุณอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้เศร้าจริงๆ เพราะพลังงานของหน้าไพ่อะมันก็เป็นการบ่งบอกว่าคุณดูเหมือนว่าคุณจะไม่เศร้า คุณดูดีกว่าตอนที่เขาถอยห่างไป คุณยังจำช่วงเวลาที่เขาที่ตัวคุณนะ ตัวเขานะ จำได้ว่าตัวคุณเคยร้องไห้ เคยเสียใจ เคยตัดพ้อแค่ไหน ในช่วงเวลาที่เขาได้ทำร้ายความรู้สึกคุณ แต่ณเวลาเนี้ย คุณดูโอเคขึ้น คุณดูปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันโอเคขึ้น คุณดูมีความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นๆนะคะ เขายังส่องมองคุณแหละ อืม ดูจากลักษณะแล้วอ่ะ เขายังส่องมองคุณ เขายังส่องมองคุณ และเขาก็รู้สึกว่าคุณเองมีความสุขดีนะ ในช่วงเวลาที่ไม่มีเขา และมันทำให้เขาอ่ะ นึกถึงคุณ แต่นึกถึง ก็ไม่ได้เห็นถึงการพยายามในการกลับไป นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไพ่บอกมานะคะ คนคนหนึ่งที่เคยมีความผูกพันร่วมกันน่ะ มันก็คงเป็นอะไรที่ลืมกันไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ แต่การที่ ถ้าเรายังอยู่ในจุดของการร้องขอ ยังอยู่ในจุดของการพยายามวิ่งตามคนคนหนึ่ง มันก็จะยิ่งทำให้เขาถอยห่างจากเราไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองกลับมาอยู่กับตัวเองไหม ลองกลับมารักตัวเองไหม อนาคตล่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา แต่คุณจะเสียเวลาชีวิตไปกับการรอคอยใคร มันเสียเวลาเกินไปหรือเปล่าคะ แทนที่คุณจะมีความสุขกับชีวิต แทนที่คุณจะมี มีความรู้สึกดีๆกับทุกๆนาทีที่คุณมีชีวิตอะ แต่คุณกลับ ใช้ นาทีที่เหลืออยู่ของคุณน่ะ ไปกับการรอใครสักคน รอคนที่เคยทิ้งคุณไป รอคน รอคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด รอคอยคนที่ เลือกคนอื่น มากกว่าตัวคุณ โอเค มันเป็นความรักความผูกพัน แต่ถามจริงๆ ถามกับใจตัวเองจริงๆ มันคุ้มค่าการรอคอยจริงๆหรือเปล่า คุณจะเป็นจะตาย คุณรู้สึกกับเขาแทบตาย เขาอาจจะมีความสุขอยู่กับใครอยู่หรือเปล่าคะ ถามตัวเองดีๆว่ามันแฟร์ไหม ในช่วงเวลาที่คุณพยายาม แล้วเขาไม่เห็นค่า กลับมารักตัวเองดีไหม กลับมาพัฒนาชีวิตตัวเองดีไหม กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองดีไหม อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตใหม่ ถ้าหากเขากลับมาในอนาคตจริงๆ เขาคือตัวเลือกของคุณค่ะ ว่าคุณ จะกลับไปเอาคนแบบนี้อีกหรือเปล่า แต่ในเวลานี้ หากเขาไม่เลือกคุณ คุณต้องเลือกตัวเอง และดึงความรู้สึกของตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้ อย่าจม อย่าอยู่ภายใต้ การทอดทิ้งของใคร เพราะชีวิตของคุณสามารถมีความสุข ได้นอกเหนือจากเขา สามารถมีความสุขได้เหนือกว่าคนที่ทอดทิ้งคุณได้ เชื่อพลังของตัวเองนะคะ คุณสามารถทำได้จริงๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นค่ะ